สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวครูก้อยนะคะ จะให้พี่ๆแปลงร่างเป็นพี่ปลาดาวค่ะ พี่ปลาดาวค่อยๆนอนลงไปค่ะ ชื่นชมพี่ๆนะคะ พี่หนูนาขาลงค่ะลูก พี่หนูนาขาลง เอากระโปรงปิดขาไว้ พี่ปลาดาวยืดขาตรง เอามือไว้ข้างลำตัวค่ะ ตอนนี้พี่ปลาดาวค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ รับรู้เสียง รับรู้ว่าลมมากระทบเรา พี่ปลาดาว ค่อยๆผ่อนคลาย ตอนนี้พี่ปลาดาวกำลังนอนอยู่ที่ทุ่งหญ้า หญ้านุ่มๆ กำลังนวดแขนนวดขาพี่ปลาดาว พี่ปลาดาวรู้สึกผ่อนคลายสบาย ตอนนี้พี่ปลาดาวกำลังนอนอยู่นะคะ คุณครูมีนิทานหนึ่งเรื่อง จะอ่านให้พี่ปลาดาวฟัง ให้พี่ปลาดาวนอนฟังอย่างตั้งใจ เรื่องเด็กกล่อง ตอนนี้พี่ปลาดาวกำลังหลับตาอยู่นะลูก กาลครั้งหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งเกิดในบ้านหลังใหญ่ ห่างไกลจากเมือง พ่อแม่รักเด็กชายคนนี้มาก แต่ยังต้องทำงานในเมืองทุกวัน พวกเขาต้องการเงิน เพราะคิดว่าเงินจะทำให้ชีวิตของลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย ทุกวันก่อนออกไปทำงาน พ่อจะบอกกับลูกว่า ลูกจ๊ะ พ่อแม่รักลูกนะ เมื่อไม่ได้อยู่ด้วย พ่อแม่จะสั่งอาหารกล่องมาให้ เด็กชายจึงกินอาหารจากกล่องอยู่ทุกเมื่อ เด็กชายอาจจะเหงา พ่อแม่ซึ่งรักลูกมาก แต่ไม่ได้อยู่ด้วย จึงสั่งของเล่นมาให้ เด็กชายได้เล่นของเล่นจากกล่อง กล่องแล้วกล่องเล่าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ครูก้อยจะนับหนึ่งถึงสาม ให้พี่ๆค่อยๆลืมตานะลูก หนึ่ง สอง สาม พี่ๆค่อยๆลืมตาค่ะ ครูก้อยนับหนึ่งถึงสาม ให้พี่ๆกลับมาเป็นพี่อนุบาลหนึ่งที่น่ารักของครูก้อยเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม พี่ๆลุกนั่งเป็นพี่อนุบาลหนึ่งได้ค่ะ มือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เด็กดีไม่ดื้อไม่ซน เพราะเป็นลูกคนไม่ใช่ลูกลิง อ่ะพี่กังฟูไปนั่งที่ครับ กังฟูขยับไปนั่งที่หนูนาขยับไปนั่งที่ตรงโน้น อ่ะ นิทานเรื่องเด็กกล่อง เรื่องวิเชียรชัยบรัง ภาพพริกแห้ง เดี๋ยวดูนะคะ กาลครั้งหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งเกิดในบ้านหลังใหญ่ ห่างไกลจากเมือง พ่อแม่รักเด็กชายคนนี้มาก แต่ยังต้องไปทำงานในเมืองทุกวัน พวกเขาต้องการเงิน เพราะคิดว่าเงินจะทำให้ชีวิตของลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย ทุกวันก่อนออกไปทำงาน พ่อแม่จะบอกกับลูกว่า ลูกจ๊ะ พ่อแม่รักลูกนะ เด็กชายที่ไม่มีหน้าที่อะไรที่ต้องทำ ทั้งไม่มีพ่อแม่ให้เล่นด้วย จึงหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้อยู่กับกล่อง ในที่สุด เด็กชายก็รับรู้ว่าโลกนี้คือกล่อง และกล่องที่มีความหมาย มีประโยชน์ จะต้องบรรจุไว้ด้วยอะไรสักอย่าง เพื่อส่งมอบให้ใครสักคน เด็กชายบรรจุตัวเองลงกล่อง และเขียนถึงผู้มอบให้ พ่อ ให้แม่ แล้ววันหนึ่ง พ่อแม่กลับมาจากทำงาน ทั้งสองรีบเข้ามาหาลูก ลูกรัก พ่อแม่กลับมาอยู่กับลูกแล้ว แต่พวกเขาเห็นเพียงกล่องใบหนึ่งเท่านั้น นิทานจบลงแล้วค่ะลูก พี่ๆได้ฟังไหนใครได้ฟังนิทานที่ครูก้อยเล่าให้ฟังบ้าง
หนู
อ่ะ อ่ะโอเคค่ะคุณครูเดี๋ยวเด็กๆกลับไปนั่งที่เดิมของตัวเองค่ะ ไปกลับไปนั่งที่จุดของตัวเองนะคะ
เย้
พี่ค่ะพี่ๆฟังนิทานเรื่องเด็กกล่องแล้ว ในนิทานมีตัวละครอะไรบ้างคะ มีใครบ้าง
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะใครจะตอบยกมือ
หนูหน
อ่ะ
ู
อ่ะพี่พันธ์ค่ะ มีใครบ้างคะในนิทาน
แม่
มีแม่ อ่ะใครจะตอบอีก
หนู
อ่ะพี่โบมีใครอีกคะ
แม่กับพ่อแล้วก็ตุ๊กตา
อ๋อ มีแม่ มีพ่อ มีตุ๊กตาใช่ไหมคะ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
กอตุ๊กตา
อ่ะเดี๋ยวทีละคนทีละคนลูก อ่ะยกมือ
หนู
อ่ะ อ่ะฝา อ่ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เอาบอลแ
แม่ทำไมคะลูก แม่เขาไปไหน
แม่
แม่ไปทำงานใช่ไหมคะ อ่ะพี่หนูนา เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกคะลูก
พ่อแม่พ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานชื่นชมค่ะ อ้าวเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก
พ่อ ทำงานแม่ไปทำงานด้วย
อ่าพี่พอสบอกว่าพ่อกับแม่เขาออกไปทำงานใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ว
พ่อคุณ
แล้วเด็กคนนี้ล่ะเขาอยู่กับใครเขาอยู่กับใคร
อยู่กับตุ๊กตา
อยู่กับตุ๊กตาแล้วอยู่กับใครอีกคะ
อยู่กับกล่องกล่อง
อยู่กับกล่องใช่ไหมคะในนิทานเขาบอกว่าพ่อแม่ออกไปทำงานแล้วเด็กชายอยู่กับอะไรนะคะลูก
อยู่กับกล่อง
อยู่กับกล่องชื่นชมค่ะชื่นชมค่ะอยู่กับกล่องแล้วก็ทำอย่างอะไรอีกเขาทำอะไรอีกอยู่กับกล่องแล้วเขาทำอะไร
ดูเหรอ เขาไม่มีตุ๊กตาเล่น
ไม่มีตุ๊กตาเล่นแล้วมีใครอยู่กับเขาไหม
ไม่มี
เออแล้วเด็กชายเขารู้สึกยังไงคะลูก
เขารู้สึกหมาป่ามากินเด็ก
โอ้กลัวหมาป่ามากินเด็กเพราะว่ามีเสียงอะไรออกมา
มีเสียงหมาป่า
มีเสียงหมาป่าหมาหอนเขาเลยรู้สึกอะไรคะลูก
รู้สึกว่าเรืออาวู
โอ้ร้องไห้ละลูกเพราะอะไรคะอ่ามานี่มาหาครูก้อยอะไรนะคะเออหนูรู้สึกสงสารแม่ใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแค่นิทานลูกอ๋อเนี่ยเนี่ยโอเคอะไรนะคะ
รู้สึกคิดถึง
พี่โบบอกว่ารู้สึกคิดถึงพี่กาแฟล่ะคะลูก
คิดถึงแม่
อ่าโอเคชื่นชมค่ะคิดถึงแม่
ไม่ได้รู้ถึงแม่
นั่งที่นะคะอ่าไปนั่งที่อ่าโอเคเก่งมากยอดเยี่ยมตบมือให้ตัวเองหน่อยให้ดอกไม้ตัวเองเออเป็นกำลังใจให้พี่พันธุ์ด้วยพี่พันธุ์จะไม่ร้องไห้เพราะว่าเรื่องนี้คือนิทานตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช
เดี๋ยวจะมารับเราตอนไหนลูก
่ ตอนตื่นตอนเช้า
ตอนตื่นนอนใช่ไหมคะอ่าโอเคอ่านั่งให้เรียบร้อยถ้าเด็กๆเป็นเด็กคนนี้ที่อยู่ในนิทานเด็กๆจะบรรจุตัวเองลงไปในกล่องให้คุณพ่อคุณแม่ไหม
ได้
อ่าตอบค่ะใครอยากตอบคะ
ได้ หนู
อ่ะพี่โบหนูจะบรรจุตัวเองลงไปในกล่องไหม
ไปก่อนหนูก็กอดตุ๊กตานอน
อ๋อหนูจะบรรจุตัวเองลงไปในกล่องเพราะหนูจะกอดตุ๊กตานอนอ่ะใครจะบรรจุตัวเองลงไปในกล่องเพราะอะไร
เพราะเพราะไม่มีใครมารับ
เพราะไม่มีใครมารักเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปไหน
คุณพ่อกับแม่ไปทำงาน
ใช่ค่ะยอดเยี่ยมมาก
เอา
พ่อแม่ของพี่ๆเคยไปไหนไกลๆหรือไปทำงานไกลๆไหมคะ
ไป
อ่าตอบค่ะใครอยากตอบยกมือ
หนู
อ่าพี่แมทอ่ะพี่แมทบ้างพ่อแม่พี่แมทเคยไปไหนคะลูก
พ่อ
อ่าพี่พี่หนูนาฟังพี่แมทก่อนอะไรนะคะลูก
ทำงาน ไปทำงาน
ที่ไหนคะ
ที่นู่น
อ่าไกลไหมลูก
ไป
ไกลใช่ไหมคะเมษานั่งลงค่ะลูกไกลแล้วพี่แมทรู้สึกยังไงเวลาพ่อแม่ไปทำงาน
คิดถึง
รู้สึกอะไรคะ วันนี้พี่ๆกลับไปบ้านไม่ได้กินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ได้นอนกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเป็นอย่างไรคะลูก
หาเหนียวด้วย
อะไรนะคะ
เราหาเหนียว
อ๋อร้องหาคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจะมีวิธีอย่างไรที่จะได้ทำกิจกรรมหรือได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เด็กมีวิธีหรืออยากทำกิจกรรมอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ อยากทำกิจกรรมอะไรดีนะ ถ้าเราได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อ่ะใครอยากตอบ
หนู
อ่ะพี่โบอยากทำอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ
ไปทำงานก็กินข้าว
อยากกินข้าวใช่ไหมคะกับคุณพ่อคุณแม่
หนูกินแต่กะเพรา
อยากกินผัดกะเพราให้ใครทำให้กินคะ
พี่หนอม
แม่น้อมทำให้กิน แล้วพี่แม่รู้สึกยังไงได้กินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่
หนูไม่ดื่มอะพ่อยังไงหนูหนูไม่ร้อง
หนูไม่ร้องใช่ไหมคะ อ่าโอเคอ่าพี่พันธ์อยากทำกิจกรรมอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ
กินเนี่ย
อะไรนะคะ อ๋อโอเคเยี่ยมอ่ะชื่นชมพี่พันธ์นะคะ พี่พันธ์บอกว่าอยากทำไข่กินกับคุณแม่ใช่ไหมเด็กๆขาดูนะคะ วันนี้ครูก้อยมีอุปกรณ์มาคือ อะไรคะลูก
อุปกรณ์
คืออะไร อันนี้คืออะไรใครรู้จัก
แม่
นี่อันนี้คืออะไรคะ
กระดาษค่ะ
กระดาษค่ะ เก่งมากยอดเยี่ยม อันนี้ล่ะคะ อันนี้คืออะไร
ขอ
ดินสอ เดี๋ยวคุณครูก้อยนะคะ จะให้พี่ๆวาดกิจกรรมหรืออะไรที่เราอยากทำกับคุณพ่อคุณแม่
หนู
อ่า เด็กๆอยากวาดไหมคะ
จ้า
อ่า โอเคค่ะ เด็กๆไปหยิบโต๊ะของตัวเองมาเลย ไป
เย้
ไปหยิบ
ขอบคุณค่ะนะ
อ่ะ ส่งให้เพื่อนเลย ใครก็ได้ลูก
เอาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เย้
รอก่อนค่ะ อ่า ไปวาดกิจกรรมที่อยากทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อยาก
ไป อ่ะพี่โบอ่ะโชว์ให้เพื่อนดู พี่โบอ่ะดูของพี่โบ พี่โบอยากทำกิจกรรมอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ
หนูอยากทำลูก
ทำอะไรนะ
หนูอยากทำลูก
ทำรูปทำรูป แล้วถ้าพี่โบได้ทำจริงๆแล้วพี่โบจะรู้สึกยังไง
รู้รู้สึกว่า
ร รู้สึกกอด
หนูอยู่นี่สิ
อะไรนะ
หนูนี่สิ
อ่า โอเค แมทอยากไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วถ้าแมทได้ไปทำจริงๆ แมทจะรู้สึกยังไง
โอ้ยรถไฟ
อ่า โอเค อยากอยู่กับแม่ หนูไปกับแม่ โอเค ไม่ต้องร้องลูก เก่งมาก ชื่นชมพี่พันธ์นะคะลูก ทำไมพี่พันธ์อยากไปกับแม่คะ
ไปทำงานกับ
ไปทำงานกับแม่ แล้วถ้าหนูไปจริงๆ หนูจะรู้สึกยังไง
แม่
อ่า โอเค เพราะว่าพี่พันธ์คิดถึงแม่อยากอยู่กับแม่ ชื่นชมพี่พันธ์นะคะลูก เยี่ยมมาก ส่งกำลังใจให้พี่พันธ์นะ พี่พันธ์ไม่ร้องไห้นะคะลูก อ๋อ พี่กาแฟเขาอยากไปทำเครื่องบินให้คุณแม่ เพราะอะไรลูก ทำไมอ่ะ ถ้าถ้าหนูทำเครื่องบินให้แม่แล้วจริงๆแล้วหนูจะรู้สึกยังไง อ่า พี่กาแฟบอกว่าอยากทำเครื่องบินไว้ให้คุณแม่ เพราะถ้าคุณแม่หรือว่ากาแฟทำได้จริงๆ คุณแม่เขาจะรู้สึกดีใจ เออ ยืนชื่นชมค่ะ ยอดเยี่ยมมาก อ๋อ อ่ะฟังนะ พี่อลิสบอกว่าพี่อลิสอยากไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าพี่อลิสได้ไปจริงๆ พี่อลิสคิดว่าพี่อลิสจะรู้สึกยังไง อะไรนะคะ อ๋อ รู้สึกปลอดภัย โอ้ ชื่นชมยอดเยี่ยมมาก ได้บอกกิจกรรมที่พี่ๆอยากทำกับคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา empower ส่งพลังความรักกัน อ่า โดยการผ่านการกอดนะคะลูก เก่งมากเลยค่ะลูก ชื่นชมพี่ๆทุกคนนะคะ ชื่นชมในความตั้งใจ ชื่นชมในทุกๆคำตอบนะคะลูก ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกๆคำตอบ แล้วก็ขอบคุณกันและกันนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ คุณครูก้อย ขอบคุณค่ะ เพื่อนเพื่อน อ่า